ย้ำเลยนะครับน้องๆทั้งๆที่เป็นอัจฉริยะหรือไม่อัจฉริยะก็ตามดูงานพากย์ไทยไม่ว่าจะเป็นอนิเมะหรือว่าภาพยนตร์ผ่านแพลตฟอร์มที่เป็นลิขสิทธิ์จริงๆ น้องก็ชมเลยดีใจ
ตอนเนี้ย งานพากย์อนิเมะเนี่ยมีคนสนใจเยอะกว่างานพากย์หนังหรือซีรีส์ไหม
ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะเพราะว่าอนิเมะเนี่ย มันเป็น คือเอาง่ายๆคนฝึกพากย์อะฝึกจากอนิเมะมันจะง่ายกว่าการฝึกพากย์หนังคน ความยากของอนิเมะอย่างเดียวที่ผมเจอนะก็คือมันใช้พลังเยอะมากมันชอบแหกปากชอบตะโกนแต่เรื่องจังหวะการพูดหรือว่าสีนงสีหน้าเนี่ยอนิเมะยังไงก็แสดงไม่เท่าหนังคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนเลยชอบที่จะเริ่มพากย์จากการพากย์อนิเมะมันก็เลยทำให้คนดูอนิเมะเยอะนะฮะสมัยนี้อนิเมะนี่ มีหลายค่ายนำเข้ามีทั้งหนังดังหนังไม่ดังสตูใหญ่สตูเล็กก็ทำอนิเมะเต็มไปหมดคนก็เลยชอบสนใจงานพากย์อนิเมะมากกว่าหนังคน นะครับน่าจะเป็นเหตุผลนี่แหละมันก็เลยทำให้คนชอบที่จะดูอนิเมะมากกว่า
แล้วในความรู้สึกรู้สึกยังไงที่เขาดูอนิเมะที่เราพากย์แล้วเขาก็แบบขอเสียงนั้นๆมา
ปลื้มนะปลื้มปลื้มดีนะปลื้มปลื้มดีใจดีใจมันเหมือนกับเราทำให้อ่าทำให้บางตัวละครเนี่ยมันแมสขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำนะครับผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมก็ถึงได้ชอบก็ถึงได้ถูกใจอะไรขนาดนั้นคือตัวละครบางตัวที่ผมพากย์เนี่ย มันหล่อมันเท่อยู่แล้วบางคนก็บอกว่ายิ่งเจอเสียงนี้เข้าไปมันยิ่งหล่อเข้าไปใหญ่มันยิ่งหล่อเข้าไปใหญ่เราก็ยิ่งภูมิใจก็ใจฟูก็ขอบคุณนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใครจะมาขอตัวละครอะไรที่ที่มันดังๆแล้วเขาชอบผมก็เลยไม่เคยขัดเลยเพราะผมมีความรู้สึกว่าเขาชมจนผมมีความสุขมีความมั่นใจแล้วผมก็จะขอตอบแทนในการทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้เขาฟังกันแล้วกันนะครับแลกเปลี่ยนต่างฮิวใจกันและกัน นาทีนี้คงจะไม่มีใครแรงเกินโอลิเวอร์ไอคุแต่นั้นที่ไอคุในบลูล็อกนี่มันจบไปหลายเดือนแล้วนะแต่ต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้เวลาผมไลฟ์เนี่ยผมต้องเกาะไอคุดังเลยนะเอาไอคุขึ้นฉากหลังตลอดและจะมีคนขอไอคุมานับนับนี่ผมว่าในไลฟ์ครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าสิบครั้งนี่คนขอไอคุกันนะครับขอใช้เสียงไอคุ ครับครับน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องโอนักพากย์รวมไปถึงติดตามผลงานนักพากย์ไทยทุกคนเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับพวกคุณคือฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้วงการพากย์ไทยยังรันต่อไปได้แต่จะไม่มีประโยชน์เลยถ้าคุณดูงานพากย์ไทยแบบไม่ถูกลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นขอย้ำเลยนะครับน้องๆทั้งๆที่เป็นอัจฉริยะหรือไม่อัจฉริยะก็ตามดูงานพากย์ไทยไม่ว่าจะเป็นอนิเมะหรือว่าภาพยนตร์ผ่านแพลตฟอร์มที่เป็นลิขสิทธิ์จริงๆเป็นการสนับสนุนให้มีการ ให้เขามีรายได้พอมีรายได้ก็จะมีการจ้างนักพากย์ไทยไปเรื่อยๆนะครับสนับสนุนฝากด้วยนะครับผมรักทุกคนเลยนะครับพ่อโจรพ่อโจรกระจอก ตัวผีจะโจรสลัดติดติดลูฟี่